จริงๆแล้วเรื่องที่ท่านกรรมาธิการได้อภิปรายมาเนี่ยถ้าท่านประธานจำได้ว่าเราอภิปรายมาแล้วครับ แล้วเราก็อภิปรายมาหลายครั้งจริงๆแล้วนะครับเราทำความเข้าใจกันมา เยอะแล้วแต่ว่าในเมื่อทางกรรมาธิการเนี่ยอภิปรายมาแล้ววันนี้จะมีการลงมติ หรือไม่ถ้ามีการลงมติเนี่ย ผมก็ต้องเป็นตัวแทนนะครับของฝั่งที่สนับสนุนให้มีการตัดคำว่าชนเผ่าพื้นเมืองออกจากกฎหมายฉบับนี้ก็ต้องชี้แจงให้พี่น้องประชาชนที่ติดตามนะครับตลอดจนสื่อมวลชนได้ติดตามการอภิปรายในการออกกฎหมายฉบับนี้เนี่ยได้เข้าใจอีกครั้งครับท่านประธานครับซึ่งก็คงจะต้องใช้เวลาเท่ากับท่านณัฐวุฒินะครับประมาณ10 นาที ท่านประธานครับ ผมอยากจะเรียนครับว่าคำว่าชนเผ่าพื้นเมืองเนี่ย นะครับมันเป็น ศัพท์ที่ทางกรรมาธิการก็ได้ชี้แจงแล้วว่าประเทศไทยเนี่ยเราไปลงปฏิญญาสหประชาชาติว่าชนเผ่าพื้นเมืองชนเผ่าพื้นเมืองเนี่ยก็คือกลุ่มคนที่เคยอยู่เดิมมาแล้วท่านประธานครับแล้วถูกคนกลุ่มใหม่เข้ามายึดครองพื้นที่ ยกตัวอย่างอย่างเช่นสหรัฐอเมริกาครับมีชนเผ่าอินเดียแดงเสร็จแล้วก็มีชนผิวขาวเนี่ยเข้ามายึดครองพื้นที่ ชนเผ่าอินเดียแดงนะครับก็คือชนเผ่าพื้นเมืองแต่ประเทศไทยไม่ใช่ครับท่านประธานครับ ประเทศไทยเราไม่มีชนเผ่าพื้นเมืองครับ ประเทศไทยเรานะครับประเทศไทยเราอยู่อย่างนี้มานะครับตามประวัติศาสตร์อยู่มาตั้งแต่สมัยโบราณกาลครับ คือเผ่าไทย นะครับเรามีเผ่าไทยอยู่ตรงนี้ครับรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทยผมพูดหลายครั้งครับ อันนี้คือเผ่าไทยแต่พี่น้องที่อยู่ตามชายขอบนั้นคือกลุ่มชาติพันธุ์ครับ ผมและก็พรรครวมไทยสร้างชาติเคารพทุกเชื้อชาติทุกศาสนาทุกเผ่าพันธุ์ครับ เราไม่เคยปฏิเสธ การออกกฎหมายฉบับนี้เป็นการออกกฎหมายเพื่อคุ้มครองสิทธิ์ของพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ ท่านต้องคิดดีๆครับว่ากฎหมายฉบับนี้มีเพื่ออะไรครับ มีเพื่อคุ้มครองสิทธิของกลุ่ม พี่น้องชายขอบที่เป็นกลุ่มชาติพันธุ์ ทุกท่านนะครับอยากเป็นคนไทยหมดครับ ไม่มีใครครับ ที่อยากจะเป็นคนนะครับชนเผ่าหรอกครับทุกคนมาก็อยากมีบัตรประชาชนคนไทย นะครับ ผมเองหลายท่านเองก็เป็นคนนะครับชาติพันธุ์ครับ เป็นชาติพันธุ์จีนชาติพันธุ์มาลายูชาติพันธุ์ม้งชาติพันธุ์เขมรชาติพันธุ์ลาวนะครับทุกประเทศไทยเนี่ยมีความหลากหลายทางชาติพันธุ์ เราไม่ปฏิเสธชาติพันธุ์ครับ แต่วันนี้เรากำลังออกกฎหมาย เพื่อคุ้มครองกลุ่มชาติพันธุ์กฎหมายฉบับนี้ ก็จะคุ้มครองความเป็นตัวตนของกลุ่มชาติพันธุ์ไม่ว่าจะเป็นสิทธิในที่ดินทำกินที่ท่านเรียกร้องมานานแสนนานก็จะสำเร็จในกฎหมายฉบับนี้ในรัฐบาลนี้ กฎหมายในสิทธิการศึกษา สิทธิการรักษาพยาบาล สิทธิในการคุ้มครองความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน และสิทธิในความเป็นคนไทย กฎหมายฉบับนี้คุ้มครองกลุ่มชาติพันธุ์ทั้งหมด แต่ครับท่านประธาน ทำไมเราถึงต้องตัดคำว่าชนเผ่าพื้นเมืองออก ผมอธิบายให้ท่านประธานฟังแล้วว่ารัฐบาลไทยไปลงนามในปฏิญญาว่าด้วยชนเผ่าพื้นเมือง ในปฏิญญานี้ ถ้าเรายอมรับว่ามีชนเผ่าพื้นเมือง ชนเผ่าพื้นเมืองสามารถแยกออกไปปกครองตนเองได้ นี่คือเหตุผลความมั่นคง หน่วยราชการก็มาชี้แจงเรา ในวิปรัฐบาลว่า ถ้ามีคำว่าชนเผ่าพื้นเมือง มันเป็นความมั่นคง วันนี้เราไม่อยากจะให้สภาแห่งนี้ ออกกฎหมายไปอีก 20 30 50 ปีข้างหน้า แล้วถูกลูกหลานกลับมาตาหน้าว่าสภาแห่งนี้ออกกฎหมายทำลายความมั่นคงของชาติ วัตถุประสงค์ในการออกกฎหมายฉบับนี้ ท่านที่นั่งอยู่ข้างบน ท่านต้องการอะไรครับ ท่านต้องการสิทธิ์ ท่านต้องการสิทธิ์ที่ท่านไม่เคยได้ให้กลับมาเหมือนกับคนไทย วันนี้กฎหมายฉบับนี้ให้ท่าน 100% ครับ ไม่มีขาดตกบกพร่อง แต่ทำไมการออกกฎหมายต้องแบ่งแยกครับ ต้องบอกว่าต้องมีชนเผ่าพื้นเมือง ต้องมีคนเผ่านั้นคนเผ่านี้ทำไมท่านไม่เป็นเผ่าเดียวล่ะครับ เป็นเผ่าไทย ท่านทำไมไม่ภูมิใจในความเป็นคนไทยล่ะครับ ท่านอยากมีบัตรประชาชนไทย ท่านอยากเป็นคนไทย ท่านก็คือคนไทยแต่ชาติพันธุ์ที่ท่านเป็นอยู่ มี วัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามในแต่ละชาติพันธุ์ กฎหมายฉบับนี้ก็คุ้มครอง ในชาติพันธุ์ของท่าน วัฒนธรรมของท่าน ประเพณีที่ท่านจะสืบสานมา ความเป็นตัวตนของท่าน สิทธิของท่าน กฎหมายฉบับนี้คุ้มครองหมด แต่ทำไมท่านไม่คุ้ม ท่านไม่คิดถึงความมั่นคงของชาติล่ะครับ ท่านไม่คิดถึงอนาคตลูกหลานล่ะครับว่า สิ่งที่เราทำในวันนี้ ในอนาคตมันกระทบ ความมั่นคงของชาติไหม อนาคตจะมีใครไปแบ่งแยกการปกครองไหม อย่างที่ฝ่ายความมั่นคงมีความเป็นห่วง ในภาคใต้ แล้วอนาคตเกิดลุกลามไปล่ะครับ สภาแห่งนี้เราออกกฎหมายอะไรครับทำลายความมั่นคงของชาติล่ะครับ ท่านได้สิทธิ์ของท่านครบหมด ถ้าท่านตัดคำว่าชนเผ่าพื้นเมืองออกไป ประเทศได้อะไรมาอีกครับ ประเทศได้ความมั่นคงมาครับ ทำไมท่านต้องเอาประเทศไปเสี่ยง กับความมั่นคงในอนาคตทำไมท่านต้องออกกฎหมายที่ตอกย้ำความแตกต่าง ทำไมท่านไม่ออกกฎหมายที่สร้างความกลมเกลียวสร้างความสามัคคี สร้างความเป็นหนึ่งเดียวในชาติไทยครับ สร้างความภูมิใจในความเป็นคนไทยเป็นเผ่าไทยครับ ท่านไม่เคยฟังเพลงชาติเหรอครับ ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทยประเทศไทยมีเผ่าเดียวครับคือเผ่าไทย นี่คือสิ่งที่อยากให้ท่านยอมรับแต่เราแตกต่างในชาติพันธุ์เราเคารพในชาติพันธุ์แล้ววันนี้กฎหมายฉบับนี้คุ้มครองสิทธิ์ของพี่น้องชาติพันธุ์ทุกชาติพันธุ์ครบ 100% ยืนยันกับท่านประธานเป็นครั้งที่สอง ฉะนั้นวันนี้นะครับขอบคุณท่านประธานกรรมาธิการครับและกรรมาธิการเสียงข้างมากที่ได้ลงมติตัดคำว่าชนเผ่าพื้นเมืองเพื่อความมั่นคงของประเทศชาติ อยากจะเรียนครับท่านประธานครับว่าวันนี้เนี่ย ทุกชาติพันธุ์เข้ามาอยู่ในประเทศไทยมาอยู่ใต้พระบรมโพธิสมภารมาพึ่งพระบรมโพธิสมภารเราต้องสร้างความเป็นหนึ่งเดียวครับ เราต้องช่วยกันออกกฎหมายที่สร้างความมั่นคงของคนในชาติอย่าสร้างความแตกต่างอย่าออกกฎหมาย ทำลาย นะครับความสามัคคีของคนในชาติฉันอยากจะเรียนท่านประธานครับว่าวันนี้ผมนะครับแล้วก็เพื่อนสมาชิกที่จะลงมติต่อไปนี้ที่ลงมติให้ตัดคำว่าชนเผ่าพื้นเมืองออกเคารพ นะครับในสิทธิของทุกชาติพันธุ์แล้วก็เคารพนะครับในทุก ความแตกต่างแต่เรากำลังออกกฎหมายเพื่อสร้างความมั่นคงคนในชาติแล้วคำนึงถึงอนาคตของลูกหลานเราครับขอบคุณท่านประธานครับ
ท่านประธานที่เคารพ กระผมนายชลน่านศรีแก้ว สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดน่านพรรคเพื่อไทย ประเด็นข้อหารือท่านประธานเรื่องของกระบวนการวิธีการที่จะ ลงมติ ผมไม่ก้าวล่วงไปอภิปรายเรื่องของสาระ แม้จะมีการแก้ไขของเพื่อนสมาชิกแต่ประเด็นที่ผมอยากอภิปราย ไม่ใช่ประเด็นเป็นการแก้ไข ประเด็นที่ท่านประธานหารือว่าจะลงมติอย่างไรเนี่ยเพื่อนสมาชิกเสนอ ว่าขอแยกลงมติกรณี เป็นกรณีไปเกี่ยวกับ การแปรยติหรือส่วนความเห็นของเพื่อนสมาชิก เอาประเด็นนั้นๆมาแยกลงมติ ตามข้อบังคับทำได้ครับ ทำได้ ถ้าเสียงข้างมากในสภาแห่งนี้เห็นชอบด้วยว่าทำได้ ก็คือเป็นมติ การเสนอเป็นยติก็ต้องมีมติว่าจะ แยกลงมติหรือไม่ แต่ถ้าเสียงข้างมากบอกว่าไม่จำเป็นต้องแยกลงมติลงมติรวมได้ ก็ลงมติรวม กระบวนการก็เป็นอย่างนั้น ไม่ได้ซับซ้อนอะไร เสนอได้ครับก็เสนอเป็นยติมา แต่ด้วยความเคารพท่านประธานครับ ผมเองเนี่ยไม่อยากให้เสนอเป็นยติเพื่อจะแยกประเด็นลงมติ เหตุผลที่หนึ่งครับ ประเด็นเรื่องชนเผ่าพื้นเมืองเนี่ยเราเคยมีการอภิปรายมาครั้งหนึ่งแล้ว ถ้าท่านจำได้กฎหมายฉบับนี้เข้ามาถึงมาตรา3อภิปรายเรื่องของคำนิยามว่าชนเผ่าพื้นเมืองเพื่อนสมาชิกสภาแห่งนี้อภิปรายไปเยอะมากครับ และที่สำคัญมีการลงมติด้วย ลงมติในครั้งนั้นสภาแห่งนี้มีมติว่าไม่เห็นด้วยกับที่จะเติมคำว่าชนเผ่าพื้นเมืองลงไปในกฎหมายฉบับนี้ ด้วยเหตุผลทั้งสองฝ่ายที่ฟังกันได้นะครับ เหตุผลที่สองฝ่ายที่ฟังกันได้ได้เสียงข้างมากจบลงที่ว่าไม่ควรเติมลงไป อันนี้คือเสียงข้างมากครับ มีลงมติไปแล้ว ผมจะไม่ย้อนไปว่าด้วยเหตุผลอะไรนะครับเพราะว่าเป็นความเห็นทางข้อกฎหมาย จะยกประเทศนู้นประเทศนี้มาเปรียบเทียบนะแต่นี่คือประเทศไทยนะครับ ตาผม เป็นคนพื้นเมือง คนพื้นเมืองเหมือนกับชาวที่อยู่ทำพื้นถิ่นนะครับ ยายผมเป็นคนลาว เยอะแยะไปหมดครับที่จะให้เหตุผลกัน แล้วใครอ่ะคือชนพื้นเมืองสำหรับเมืองไทย มีคนอพยพมาที่นี่มาลุกรานมาแย่งพื้นที่เขาแล้วตั้งเป็นประเทศเหมือนกับประเทศอื่นไหม อะไรต่างๆพวกนี้เราพูดกันมาเยอะแล้วครับ แต่บทบัญญัติที่สำคัญที่สุดคือคำตอบของ กรรมาธิการที่เป็นกฤษฎีกาต้องขอบคุณท่านครับที่เอาประเด็น ที่ได้มีการหารือและพูดคุยกันในกรรมาธิการได้มาตอบในสภาแห่งนี้ สำคัญที่สุดคือบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญที่เราถือกันขณะนี้นะครับ ตราบใดถ้าไม่มีคำว่าชนเผ่าพื้นเมืองอยู่ในนี้เนี่ย บรรดากฎหมายต่างๆที่จะบัญญัติขึ้นมารองรับเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้หรอกครับ มันเป็นไปไม่ได้ นี่เขียนเฉพาะชาติพันธุ์เนี่ย ถ้าท่านอยากเป็นเนี่ยท่านไปแก้รัฐธรรมนูญ บัญญัติในรัฐธรรมนูญครับถ้ามีคำว่าชนเผ่าพื้นเมืองเป็นที่ยอมรับในรัฐธรรมนูญแล้วเนี่ยทุกอย่างกฎหมายระดับรองลงมารองรับได้หมดครับ และที่สำคัญ โดยโครงสร้างของกฎหมายท่านเติมคำว่าชนเผ่าพื้นเมืองไปคำนิยาม เฉพาะคำนิยามไม่มีบทบัญญัติรองรับความเป็นชนเผ่าพื้นเมืองเลยเขียนไปทำไม พูดกันเยอะครับเรื่องพวกนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเอง ไม่เห็นด้วยกับการแยกประเด็นที่จะลงมติ นะครับแต่ให้สิทธิ์นะครับถ้ามีการเสนอยติพวกเราก็พร้อมโหวตที่จะเอาว่าจะแยกประเด็นหรือไม่แยกประเด็นหลังจากนั้นก็ค่อยมาลงกัน นั่นเหตุผลที่หนึ่งนะครับเหตุผลเรื่องที่สองครับ กรณีเสียงข้างมากเนี่ยเขาได้ปรึกษาหารือกันมาแล้วเนี่ย เขามีความเห็นว่าเขาเห็นชอบกับ การแก้ไขของกรรมาธิการเสียงข้างมาก ตามร่างของกรรมาธิการเสียงข้างมากเพราะฉะนั้นท่านจะแยกลงไม่แยกลงมติออกมาเหมือนเดิมครับ เพิ่มเติมคือเสียเวลากับสภาแห่งนี้นั่นเอง และสมาชิกก็คาดการณ์ว่าจะ5 ทุ่มไหมกฎหมายฉบับนี้วันนี้เนี่ย นะครับ หลายคนก็มีงานเยอะนะครับ ด้วยความเคารพท่านประธานครับด้วยเหตุผลเหล่านี้ไม่ควรแยกครับ เว้นแต่ เมื่อร่างกรรมาธิการกลับมาที่สภาแล้วเนี่ยมีการปรึกษาหารือ เสียงข้างมากคล้อยตามว่ากรรมาธิการเสียงข้างน้อยนี่แปร ยติหรือสงวนความเห็นมามีเหตุผลที่ดีอันนั้นเราใช้กลไกของการแยกประเด็นลงมติแล้วเสียงข้างมากเป็นใจให้ท่าน มีมติให้แยก ตรงนั้นไปได้เลยครับ ก็กลับเรียนท่านประธานด้วยความเคารพครับเพื่อ ให้กฎหมายฉบับนี้ขับเคลื่อนไปด้วยเร็วนะครับ ผมว่า
ขอบคุณครับ
โหวตมาตรานี้ท่านก็ถามสองคำถามเหมือนเดิมครับเห็นด้วยกับการแก้ไขไหม ผมเชื่อว่าสภาแห่งนี้เห็นด้วยกับการแก้ไข หลังนั้นท่านก็ถามต่อว่าจะเห็นด้วยกับเสียงข้างมากเสียงข้างน้อยก็จบแค่นี้ครับขอบพระคุณนะ